สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คุณยายมีบีโกเนียที่สวยทั้งลักษณะของใบแล้วก็สีสันที่สดใส งดงามมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็คือนี่ค่ะดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ บีโกเนียใบเมเปิ้ลค่ะ ความงามเนี่ย ก็เริ่มตั้งแต่ก้านใบเลยนะคะเนี่ยค่ะมองดูก้านเลยนะคะ ก้านใบเนี่ยก็จะมีลักษณะอวบน้ำค่ะสีแดงสดสวยมากเลยค่ะ ตัดกับใบค่ะ ใบก็จะมีสีเขียวสดก้านสีแดงนะคะ ใบสีเขียวสดเลยค่ะ ลักษณะเหมือนใบเมเปิ้ลนะคะก็คือลักษณะจะเป็นแฉกๆนะคะคล้ายๆใบเมเปิ้ลนะคะ ก็จะมีแฉกจำนวนก็ประมาณนะคะ 5 ถึง 7นะคะ 5-7 แฉกด้วยกัน โดยจะมีแฉกนะคะแฉกที่อยู่กึ่งกลางนะคะแฉกอยู่กึ่งกลางเนี่ย สำหรับใบนี้ก็จะเป็นอันเนี้ยนะคะก็จะเป็นแฉกซึ่งถือว่าเป็นยอดนั่นเองนะคะแต่ละอันก็จะมีแฉกซึ่งอยู่ถือเป็นยอดนะคะ ต้นนี้ของคุณยายเนี่ยค่ะ กระถางเล็กไปแล้วค่ะ กระถางเล็กมากเลยค่ะ คุณยายก็จะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะเปลี่ยนกระถางให้น้องใหม่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยมาดูวัสดุปลูกค่ะ ว่าวัสดุปลูกของคุณยายมีอะไรบ้าง วัสดุปลูกนะคะคุณยายก็จะมีกาบมะพร้าวสับเล็กค่ะ1ส่วนค่ะ มีดิน1ส่วนนะคะแล้วในนี้ก็จะมีหินภูเขาไฟแล้วก็มีเพอร์ไลท์อย่างละครึ่งส่วนนะคะ เราก็มาเริ่มเลยค่ะ มาเปลี่ยนกระถางให้น้องเลยค่ะมาลงปลูกให้น้องเลยค่ะ กระถางคุณยายก็จะเอาใหญ่ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าน้องโตเร็วค่ะนะคะถ้าเราดูแลอย่างถูกวิธีเนี่ยน้องก็จะโตเร็วมากเลยก็ลองก้นกระถางก่อนค่ะ ลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ วัสดุ ปลูกที่คุณยายผสมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ บางท่านก็ไม่ใช้ดินเลยก็มีนะคะใช้เฉพาะกาบมะพร้าวสับ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่คุณยายเนี่ยใส่ดินให้น้องไปด้วยเพราะว่าต้องการให้มีธาตุอาหารนะคะ ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะถ้าเป็นเฉพาะกาบมะพร้าวสับธาตุอาหารก็จะมีน้อยค่ะ ก็บำรุงด้วย ปุ๋ย3เดือนค่ะ สูตรเสมอค่ะ13 13 13นะคะบำรุงทั้งต้นบำรุงทั้งใบแข็งแรงแล้วก็อยู่นานเลยค่ะ3เดือนเราก็ค่อยบำรุงกันใหม่นะคะเราก็กันมดกันแมลงค่ะ ด้วยสตาร์เกิลจีค่ะ เสร็จแล้วก็เติมวัสดุปลูกอีกเล็กน้อยค่ะ อีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็คุณยายก็ ทำหลุมค่ะ ทำหลุมกึ่งกลางนะคะ เราก็นำน้องออกจาก กระถางเดิมค่ะ ออกจากกระถางเดิม ก็บีบสักหน่อยนึงนะคะ น้องกำลังแตกใหม่เลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ ก็บีบกระถาง แล้วก็คว่ำกระถางลงค่ะ เอามือจับน้องไว้นะคะ คว่ำกระถางแล้วก็กดค่ะ กดที่ก้นกระถางนะคะ อันนี้ก้นกระถางรูค่อนข้างเล็กค่ะ เดี๋ยวคุณยายก็ค่อยเอาออกแล้วค่ะ คุณยายจะไม่นำวัสดุปลูกเก่าออกเยอะมากนะคะ เพื่อที่ว่าน้องจะได้ไม่กระทบกระเทือน เพราะตอนนี้รากน้องเต็มกระถางแล้วค่ะ แล้วก็กำลังแตกใหม่นะคะ คุณยายก็จะเอาออกเล็กน้อยค่ะ โอ้แน่นเลยค่ะ แน่นเลย มองสภาพแล้ว เอาออกข้างล่างนิดหน่อยพอค่ะ นอกนั้นก็ไม่อยากจะให้น้องกระทบกระเทือนมากค่ะ เราก็ ตั้งเลยค่ะ กึ่งกลางค่ะ ทำหลุมกึ่งกลางแล้วตั้งเลยค่ะ ความสูงกำลังสวยเลยนะคะ ความสูงกำลังดีเลยค่ะ แล้วเราก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก ลงไปริมๆเนี่ยค่ะ รอบๆเนี่ยค่ะ ที่ยังมีเนื้อที่ว่างๆอยู่เนี่ยค่ะ ก็เติมลงไปเลยค่ะ วัสดุปลูกก็จะ น้ำ ไหลซึมผ่านได้สะดวกนะคะ อันนี้ เราใส่ลงไปแล้วดู เหมือนเอียงนิดๆ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งกึ่งกลางก็คือวัสดุปลูกเดิมอะค่ะ ให้อยู่กึ่งกลาง แต่ว่าต้นน้องเนี่ยอยู่ที่วัสดุเดิมเนี่ยก็จะค่อนข้างเอียงนิดนึง นะคะ เดี๋ยวคุณยายจับดันนิดนึง โอเคแล้วค่ะ ก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก เหลือเนื้อที่ข้างบนไว้นะคะ อย่าให้เต็มจนกระทั่งล้นนะคะ เวลาเราลดน้ำค่ะ น้ำก็จะได้ไม่ไหลออกนอกกระถางนะคะ แล้วก็กดค่ะ กดริมๆเนี่ยค่ะ เนื้อที่ว่างๆนี่กดได้แรงๆเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มี รากของน้องอยู่นะคะ เราก็กดริมๆให้แน่นค่ะ วัสดุปลูกก็จะยุบลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูก ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราก็จะรดน้ำนะคะ การรดน้ำเนี่ยก็อย่ารดให้เป็นไปได้ อย่าพยายามรดให้ถูกใบนะคะ เราก็จะรดที่กอนะคะ หรือเรียกว่ากกเนี่ยค่ะ ก็คือที่โคนต้นนะคะ เดี๋ยวคุณยายขอรดน้ำในนี้เลยจะได้ไม่ไหลเลอะเทอะโต๊ะนะคะ แต่ว่าเวลาที่เรานำน้องไปปลูก เราไม่ต้องมีถาดรองนะคะ อันนี้คุณยายรดเพราะว่าจะได้ไม่ เลอะเทอะน้ำนะคะ น้ำจะได้ไม่ไหลเลอะเทอะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจะไหลออกก้นกระถางค่ะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ พยายามรดอย่าให้ถูกใบนะคะ ตรงนี้น้องแตกใบใหม่แล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราก็รดนี่ค่ะ พยายาม ไม่ให้ ถูกใบนะคะ แต่ว่ารดให้ชุ่มเลยค่ะ ให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลยค่ะ แล้วเราก็ดูค่ะว่า ปริมาณวัสดุปลูกเหมาะสมหรือยัง ถ้าเรารดน้ำแล้ววัสดุปลูกยุบนะคะ ค่อนข้างเยอะเราก็เติมได้ค่ะ แต่ถ้าลดแล้วอันนี้กำลังดีค่ะ วัสดุปลูกไม่เยอะเกินไปนะคะ เราก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอเรา รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ถึงการดูแลแล้วค่ะ เราก็นำไปวางไว้ที่ร่มรำไรค่ะ น้องชอบแดด 30-40% นะคะ แล้วก็เป็นแดดช่วงเช้าค่ะ ถ้าแดดน้อยเกินไปเนี่ย ก้านใบค่ะ ก้านใบจะยาวเก้งก้างค่ะ แล้วก็ไม่ออกดอก สีสันก็จะไม่สดใสค่ะ แต่ถ้าแดดแรงเกินไปขอบใบเนี่ยค่ะ ขอบใบก็จะแห้งเป็นสีน้ำตาล แล้วก็อาจถึงตายได้เลยนะคะ ถ้าแรง แดดแรงมากๆ ประเด็นต่อไปก็คือเรื่องลมค่ะ เราจะวางในที่ลมไม่แรงค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าก้านเป็นก้านใบใช่ไหมคะ เป็นลักษณะอวบน้ำเนี่ยก็จะเปราะค่ะ จะหักง่ายค่ะ เราก็อย่าไปวางไว้ที่ที่ลมแรงๆนะคะ การรดน้ำค่ะ ไม่ต้องรดทุกวันค่ะ รดวันเว้นวันนะคะ หรือดูวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกเริ่มไม่ชุ่มชื้นละนะคะ เริ่มแห้ง แต่อย่าปล่อยให้แห้งเลยนะคะ เราก็รดน้ำได้แล้วค่ะ ปกติคุณยายก็รดวันเว้นวันนะคะ ใส่ปุ๋ยค่ะ ทุก2สัปดาห์ค่ะ จะเป็นปุ๋ยคอก หรือจะเป็นมูลไส้เดือน หรือจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ ทุก2สัปดาห์ก็ใส่ปุ๋ยให้น้องสักหน่อยนึง ทั้งๆที่เราใส่ปุ๋ย3เดือนไปแล้ว แต่ทุก2สัปดาห์ก็ควรจะเพิ่มสารอาหารให้น้องค่ะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยค่ะ ข้างล่างเนี่ยควรใช้โปร่งๆไว้แบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าน้องแตกออกมาแล้วผลปรากฏว่าข้างล่างเนี่ยค่ะ ไม่โปร่งทึบค่ะ ก็จะมีโอกาสเกิดเชื้อราได้ อันนี้โล่งค่ะ โล่งโปร่งเลยค่ะนะคะ ก็หมดปัญหาเรื่องเชื้อราไปได้นะคะ การดูแลรักษาแล้วก็บำรุงอย่างสม่ำเสมอ ก็จะได้บีโกเนียที่พุ่มใหญ่นะคะ ใบสวยสีสดใสไว้เชยชมกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ